ตั้งแต่หกโมงกว่าค่ะ จนถึงสองโมงเช้าอ่ะยังไม่ได้เปิดบิลเลย อันนี้มันมันมันผิดวิสัยอ่ะมันผิดมันแปลกอะค่ะ ซึ่งเขาก็ล้วงมาห้าพันโดยที่ เขารู้เลยว่าตังเขาอยู่ในกระเป๋ามีอยู่ห้าพัน วันนี้ล่าสุดค่ะเมื่อเช้านี้เนาะเราก็ไม่ได้ขายของมาหลายวันแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็ไปงานค่ายเราก็เชื่อนะว่าพระเจ้าจัดเตรียมเราแล้วล่ะพระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ค่ะวันนี้เราไปขายของที่ตลาดเซนหลุยนะที่เคยไปไปประจำอ่ะ ไปทุกครั้งก็ได้ตังก็เกือบหมื่นทุกครั้งแต่วันนี้ค่ะแบบไปตั้งตั้งแต่หกโมงกว่าค่ะ จนถึงสองโมงเช้าอ่ะยังไม่ได้เปิดบิลเลย อธิษฐานก็แล้วมองบนฟ้าก็แล้วพระเจ้า โอ้โห อันนี้มันมันมันผิดวิสัยอ่ะมันผิดมันแปลกอะค่ะซึ่งปกติพอตั้งปุ๊บเราก็ได้เปิดบิลแล้วอันนี้สอง เคารพธงชาติแล้วยังไม่ได้เปิดบิลค่ะอาจารย์ ก็เลยแบบโอ้อธิษฐานเสร็จแล้ว โอ้หรือพระเจ้าจะให้เปลี่ยนสินค้า เราไปรับมะขามไหมมาขายไหมอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยดูในเฟซดูมะขามดูกลุ่มมะขามจะไปซื้อมะขามมาเพราะเรามาอธิษฐานกันเราไปเอามะขามไหมพระเจ้าจะให้ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยจับมือกับสามีอธิษฐานตรงนั้นอ่ะอธิษฐานเสร็จเสร็จแล้วพออธิษฐานเสร็จพ่อได้คำตอบยังไง พ่อได้ว่าไป <laughs> แล้วทีนี้เราก็บอกว่าเออเราก็ได้ว่าไปเอ๊ะพระพระเจ้าจะให้ไปเอามะขามที่ไหนอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์ ค่ะมันไกลเนาะแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเก้าโมงถ้าไม่ได้เปิดบิลก็เก็บเราไปเอามะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยหลังจากที่อธิษฐานแค่แป๊บเดียวอะค่ะแป๊บเดียวจริงๆแบบอธิษฐานจบ มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะมาซื้อคนเดียวอะห้าพันบาท อ่าขายขายสร้อยมุกโดยที่เขาพูดคำเดียวเลย อันนี้ราคานี้อันนี้ราคานี้จะขายไหมเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมดเนี่ยสองกล่องเนี่ยห้าพันได้ค่ะขอบคุณพระเจ้าซึ่งเขาก็ล้วงมาห้าพันโดยที่ เขารู้เลยว่าตังเขาอยู่ในกระเป๋ามีอยู่ห้าพันเขาหยิบมาแล้วก็ส่งให้เลยแบบเราก็อึ้งเนาะว่า คุยกับสามีว่าเขาเป็นผู้ชายนะแต่เขามาซื้อมุก ซื้อสร้อยของผู้หญิงอะค่ะ เขาเป็นทูตสวรรค์หรือเปล่าพ่อ <laughs> เขาเป็นทูตสวรรค์ที่พระเจ้าส่งมาแปลงร่างมาซื้อของของเราหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็แอบคิดในใจแบบนี้อาจารย์ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> และทีนี้นะคะก็จากนั้นนะคะปูลูกค้าลุมเลย ลูกค้าผู้หญิงนะคะทีนี้ลูกค้าผู้หญิงหลังจากที่เปิดบิลห้าพันแล้วนอกนั้นก็คนละพันกว่าคนละหกเจ็ดร้อยคนละ รวมๆหมดวันนี้ภายในขายของไม่ถึงชั่วโมงได้แปดพัน ขอบคุณพระเจ้านี่คือการอัศจรรย์ที่แบบขนลุกอ่ะแบบพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆนี่คือล่าสุดวันนี้วันเดียวค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน ครับดีใจที่พี่น้องได้ฟังคำสอนหรือได้ฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนยังไม่รู้จักพระเจ้ายังไม่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้าและสนใจอยากเป็นลูกของพระเจ้าผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักพระเจ้ารักพี่น้องมากถึงได้ส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปของพี่น้องออกไปและประทานชีวิตนิรันดร์ชีวิตใหม่ให้แก่พี่น้องในหนังสือพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าผู้ที่ไม่รักไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักพี่น้องครับพระเจ้ารักพี่น้องมากอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าและสัมผัสความรักของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับเชิญพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของท่าน ว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู องค์พระผู้ช่วยให้รอด ผู้สิ้นพระชนแทนลูก ผู้ทรงรับความบาปของลูก เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกขอกลับใจ จากความบาป จะเดินกับพระเจ้า เดินกับพระเยซู ไปจนถึงวันสุดท้าย ขอบคุณพระองค์ ที่ประทานชีวิตใหม่ให้ลูก ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ และชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับหลังจากพี่น้องอธิษฐานด้วยความเชื่อพูดออกมาด้วยปาก ท่านก็เป็นลูกของพระเจ้าแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนำทาง พิทักษ์รักษา ฉายพระแสงของพระองค์ลงมาจากสวรรค์เปิดสวรรค์บนชีวิตของพี่น้องนำพี่น้องให้ไปพบเพื่อน christian ที่ดีๆไปอยู่โบสถ์ที่ มีผู้นำที่จริงใจรักพระเจ้าและได้รับคำสอนพัฒนาชีวิตเติบโตนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ หวังว่าวันหนึ่งผมจะได้พบพี่น้องนะครับขอบคุณครับ